海賊どもをぶちのめす。ティア、うん、オンドリア。迷うやつは弱い。ブルーハールギャラクシーディバイド。納得いかんの。すっかり衰えた。ギャラクシーインパクト。One piece bountyrush。
โอเคผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ChinLi Channel นะผมก็มาอยู่เกม One Piece Bounty Rush กันอีกครั้งหนึ่งนะผมก็เนื่องในโอกาสที่การ์ปเนี่ยตู้มันกลับมา rerun อีกรอบนึงนะผมก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างจะแปลกใจมากๆเลยนะผมที่ตัวละครการ์ปเนี่ยกลับมา rerun ได้ไวขนาดนี้นะฮะเพราะว่าตู้ของการ์ปเองนะผมเพิ่งมาเมื่อ 3 เดือนก่อนเองนะผมตอนครบรอบ 6 ปีนั่นเองนะฮะอยู่ๆก็มา rerun ต่อเลยนะผมหลังจากที่ตัวละครซาโบเนี่ยออกไปแล้วนะผมค่อนข้างที่จะผิดวิสัยมากๆเลยนะผมกับตู้ตัวละครตัวนี้นะฮะก็ในเมื่อตัวละครตัวนี้กลับมา rerun นะผมแล้วก็ประจวบเหมาะกับที่ผมเวล100พอดีนะผมก็จะมาทำ gameplay การ์ปให้ทุกคนได้ดูกันใน meta ปัจจุบันแล้วกันนะว่าตัวละครตัวนี้ยังเก่งอยู่ไหมนะผมแล้วก็ยังน่าเล่นอยู่ไหมนะผมเผื่อจะได้ไปประกอบการตัดสินใจว่าจะสุ่มหรือไม่สุ่มดีนะฮะซึ่งที่ผมจะใช้กับตัวละครการ์ปนะผมก็จะเป็นเซต3โบอานั่นเองนะครับผม stat ที่ได้นะผมก็จะเป็น HP 70% นะผมแล้วก็ Attack อีก 70% นั่นเองนะฮะก็จะเน้นแค่ HP กับ Attack เลยนะครับผมส่วน sup ที่ผมจะใช้นะผมกับกราฟนะครับผมก็คือ sup โซออนผสมสีดำนะผมเป็นโซออน100ด้วยนะผมก็จะทำให้กราฟเนี่ยโจมตีปกติธรรมดาแรงขึ้นด้วยนะฮะ tag ที่ได้นะผมก็จะเป็น Attacker โซออนนิวโว100นะครับผมแล้วก็น่าจะมีฟิชแมนเป็นอันสุดท้ายนั่นเองนะฮะ ส่วนเปอร์เซ็นต์ sup นะผมอยู่ที่ประมาณ 163.3% นั่นเองนะผมก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันแล้วกันนะผมว่าตัวละครกราฟใน meta นี้เนี่ยยังจะสุดอยู่ไหมนะผมหลังจากที่เข้ามาผ่านไปแล้ว 3 เดือนนะฮะโอเคผมถ้าพร้อมแล้วเข้าไปดูกันในคลิปเลยครับ โอเคฮะมาอยู่กับเกมแรกนะผมกับด่านอาลองพาร์คนั่นเองนะผมกับตัวละครกราฟนะผมวีรบุรุษกราฟแห่งกองทัพเรือนั่นเองนะฮะ meta นี้นะผมบอกเลยว่าถ้าเกิดเจอตัวละครที่แพ้ทางอย่างอาไคนุนะผมเราอาจจะเล่นยากนิดนึงนะผมแต่ว่าใน gameplay นี้นะฮะบอกเลยว่าเราชนะหมดนะผมเพราะฉะนั้นเปิดก่อนได้ปูดแต่มันดอได้แล้วก็หมัดก็หมัดขวาตรงโอ้โห หน้าสั่นเลยครับผมสั่นเลยอุ้ยหนาอย่ามาเนียนอย่ามาเนียนอย่ามาเนียนมันยังบีบอยมันยังบีบอยยอดไปหนึ่งทีแล้วตีเข้าไปตียัดหน้าเข้าไปเรียบร้อยผมเหลือกราฟอีกตัวหนึ่งฮะอุ้ยโอ้โห ไอ้นี่มันสู้มือไอ้กราฟตัวนี้มันสู้มือตีก่อนให้แตกมันดอได้ใจเย็นใจเย็นตีก่อนให้แตกตีก่อนให้แตกแล้วก็ Galaxy Impact โตเรียบร้อยผมหายไปเลยครับผมไปเกิดใหม่หมัดขวาตรงดีไวโดไปหนึ่งทีล็อกเป้าไคโดไว้เลยฮะแล้วก็เตรียมตัวขอสักหัวสักหมัดละกันเอาแตกต่อเนื่องโอ้โหแตกรัวๆนะฮะเรียกได้ว่าตายไม่หยุดไม่หย่อนเลยฝั่งตรงข้ามนะผมรุจิมาเดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนเองเพื่อนเราดึงธงไปเลยฮะอุ้ยมีคาคุมานี่มันแก๊ง CP0 ชัดๆนะผมต้องไปช่วยไหมเดี๋ยวเราเล่นตรงนี้ก่อนฮะเดี๋ยวมันไปเติมเกรดไว้ดอทมาหนึ่งทีตีธรรมดาก็พอตีธรรมดาก็พอเกือบแตกเกือบแตกก็ Galaxy Impact เลยแล้วกันนะผมเดี๋ยวโดนเสียเลือดฟรีนะผมตามนะฮะบูโน่มันแก๊ง CP9 ชัดๆนะผมแตกไปผมคนละหมัดพอนะฮะไม่ต้องยืดเยื้อให้มากความผมฆ่าได้คือฆ่าเลยนะผมลงมาเป็นซาโบเรา stack เต็มแบบนี้จะไปกลัวทำไมแค่ซาโบตัวเดียวโอ้โหไม่เข้าหรอกไม่เข้าหรอกแค่2หมัดพอผมให้แค่2หมัดเท่านั้นแหละเอาจบไปแล้วนะผมก็จบไปที่ร้อยของสับเกมได้นะผมเกมนี้คือไม่มีตัวชนะทางเรานะผมเราเลยเล่นแบบนี้ได้นั่นเองนะฮะ
すっかり驚いた。
มาอยู่เกมที่2กันบ้างนะผมกับด่าน AK นะฮะฝั่งตรงข้ามก็ยังมีคู่ซัน1ตัวนะผมที่อาจจะต่อกรเราได้ในช่วงต้นนะผมเพราะฉะนั้นนะตัวละครกราฟก่อนจะไปเจอกับคู่ซันนะผมก็ควรจะมี stack ก่อนนะผมอย่างน้อยก็คือทำ damage เขาได้แรงหน่อยนะเพราะว่าตอนต้นเกมเนี่ยเราอาจจะตีเขาไม่เข้านะผมขอเก็บ stack สักที2ทีก่อนนะผมค่อยเข้าไปบวกกับคู่ซันนะฮะเข้าไปบวกเลยอาจจะไม่ไหวเราทะลุกำแพงนะนายหมัดดีไวโดเข้าไปหนึ่งทีเอ้ยมันมาหาไอ้นี่มันเหลี่ยมอุ้ยมันมาเลยว่ะมันมาเนี่ยมาทักทายเลยว่ะหมัดเช็คอินหรือยังไงเราเช็คอินกับพ่อก่อนเลยละกันนะผมขอหมัดหนึ่งพอนะเรียบร้อยเราไปนอนบ่อนะผมดึงธงฮะเฮ้ยมีคนมาดึงธงไหมเนี่ยโอ้โหไม่มีคนช่วยเลยเราเป็นสายหมัดหรือสายวิ่งเนี่ยโอเคเราดึงไปก่อนนะผมโอ้เด้งมา เกาะแตกแต่เราเติมเกาะได้ยังไงเรามาดิทีเดียวเกือบแตกแต่มันเป็นอมตะในธงแล้วผมเราทำอะไรมันไม่ได้นะตีหยอกตีหยอกหยอกเฉยๆออกมานอกธงดิออกมาดิไม่ออกเดินยั่วๆไปก่อนยั่วๆให้ออกมาแล้วค่อยใช้ skill หนึ่งเอาออกออกออกมาหมัดตึ้งเอาไปที่ไหนวะนะสลับที่กับคูซันหมัดดีไวโดไปก่อนโดยคูซันไปหนึ่งทีอ้าวมี Galaxy Impact แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเลาะ Galaxy Impact ใส่หน้าคูซันยังไม่ตายเหลือเลือดหนึ่งเลือดหนึ่งวีมันเด้งเลือดสู้ไอ้บ้าเอ้ยมันมีกำแพง2ชั้นเลยเหรอโอ้ทั้งน้ำแข็งทั้งหินตีกำแพงให้แตกก่อนคูซันเรามี stack แล้วนะนายเราตีแรงนะบอกก่อนอุ้ยมันสู้มือว่ะได้เพื่อนได้เลยบูโอ้ โหไม่โดนมันดึงก่อนนะผม Galaxy Divide เอา Shanks แตกแทนนะผมคูซันลายต่อไปตีธรรมดาตีธรรมดาก็เอาแตกไปเรียบร้อยยังไงล่ะดึงไปเลยฮะเราไปเล่นกันหนวดขาก่อนเลยหวัดดีจ้าพ่อหวัดดีลุกขึ้นมาผมพร้อมจะ Galaxy Impact ใส่หน้าพ่อเลยนะเด้อ Galaxy Impact โตโอ้โห สลายหายไปเลยนะผมกลายเป็นธุลีเลยนะฮะไม่ใช่แค่ซากหินแล้วดีวายโดเอาแตกโอ้โหคนละหมัดสองหมัดก็พอนะฮะไม่จำเป็นต้องต่อยเยอะนะผมมันเสียเวลาน้องงูตีตีเข้าไปดอทออกมาก่อนตีเอ้ยตีเพนไหนวะนะตีไปไหนวะนะไม่ไหวแล้วนะแตกไปซะโอ้โหไม่ต้องเข้าธงนะฮะแต่ว่าเราเสีย stack ว่ะเราไปใช้ skill ใส่น้องงูนะผมตีธรรมดาก่อนดีกว่าตีธรรมดาแรงกว่านะผมถ้าเกิดว่าใช้ skill เนี่ยน้องงูมันลบ buff attack เราแตกไปดึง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 โอ้โหมันดึงตรงนู้นเราชิปหายแล้วทันไหมนะแล้วเรามีโซโลด้วยวะโอเคมีลูฟี่กับโซโลอย่างนั้นเหรอเอาหายดิครับผมตีทักทายตีทักทายคู่ซันเรามี stack เราสู้คู่ซันแบบไม่ต้องกลัวอยู่แล้วยังไงเราถ้าไม่มี stack ต้นเกมอาจจะสู้ยากอยู่นะแต่นะจังหวะนี้นะจุดๆนี้นะผมบอกเลยว่า stack เราล้นๆนะผมตีใครก็ได้เอา Shanks FilmRed ก็มาเฮ้ยเรา dodge ทำไมเนี่ย dodge ก่อนทำไมเนี่ยไม่ได้เจอมานานแล้วเนี่ยรอ Galaxy Impact โตโอ้โหหายใครก็หายแล้วกันเอ้ยไอ้นี่มันเนียนโอ้โหไม่ทันว่ะรอบูโฮเลยบูโฮดึงเสร็จก็กลับบ่อซะนะเรียบร้อยแตกไปแล้วผมมาอะไรล่ะมาทำไมมาทำไมโอ้ยมาทำไมมาคุยกันก่อนอย่าดึงธงดึงไม่ได้หรอกนาย Galaxy Impact อีกสักรอบโอ้โหลูฟี่ตายเมื่อกี้ 90,000 กว่าเลยนะผมโอ้แต้มเป็นหมื่นนะฮะก็จบไปที่เราเกมที่2นะผมฆ่ายับเลยก็ตานี้นะฮะ
すっかり驚いた。
โอเคครับผมมาอยู่เกมซ้ายกันบ้างนะผมกับด่านโอนิกาชิมะนั่นเองนะครับผมตานี้เจออาคาด้วยนะเราอาจจะแพ้พวก free hit นิดนึงนะผมเพราะว่าตัวเราตีค่อนข้างช้านะผมไม่เป็นไรฮะเก็บ stack ก่อน stack ช่วยคุณได้อยู่แล้วไอ้ขอหมัดเดียวเท่านั้นแหละโรเจอร์มันไม่ใช่คู่ปรับเราอีกต่อไปผม Shanks อย่างนั้นเหรอบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบนะผมเจอ Shanks เนี่ยตีธรรมดาก็แตกนะผมสกิดทีละหมัด2หมัดก็คือนอนบ่อแน่นอนนะฮะลุกขึ้นไปขออีกสักทีตีมาเลยตีธรรมดาเด็กทักทายธรรมดาเลยแล้วก็ตีน้องงูครับผมน้องงูนะผมแนะนำว่าตีธรรมดาน่าจะดีที่สุดนะผมคือถ้าเกิดมันอดไม่อยู่จริงๆค่อยใช้ skill นะผมเนี่ยตีธรรมดามันจะแรงกว่านะฮะเพราะว่าเราใช้ skill เนี่ยน้องงูมันจะลบ attack เราได้นะผมดึงธงไปเลยแล้วกันนะฮะไม่มีคนดึงเราก็ต้องดึงเองนะผมขัดไว้ก่อนเพื่อนสวยมากสวยมากผมดึงเสร็จผมดึงทันแล้วก็คุซันเรามี stack เราไม่กลัวเฮ้ยมันไม่โดน damage ได้ยังไงวะนะเฮ้ยมันเป็นอะไรมัน bug อะไรเฮ้ย Galaxy ซะเลยเอาแตกไปแล้วเหรอโอ้โหมัน delay หรือเปล่าไม่แน่ใจเมื่อกี้คือเหมือนมันตีแล้วไม่โดน damage นะฮะเราขึ้นไปดูที่ธงสองบ้านเรามันมีปัญหาอะไรกันเยอะแยะขอหมัดตรงหมัดดีไวโดเข้าไปเอาแตกเลยนะผมอาคาไม่มี free hit ก็เรียบร้อยครับผมหวานเจี๊ยบฮะวันดีทักทายตีธรรมดาตีธรรมดาโอ้โหสองหมัดคือเกือบหมดหลอดแล้วนะต้องหนีแล้วฮะต้องวิ่งวิ่งสิเอวิ่งวิ่งเอวิ่งเอวิ่งโอ้โห โดนบูโฮอยู่ดีหนีไม่พ้นยังไงอะไรเราเฮ้ยอะไรเราเฮ้ยตีธรรมดาตีธรรมดา dodge dodge ดิ dodge dodge ไม่ dodge ไม่ dodge ก็ตีตีเข้าไปนวดเฮ้ยมัน dodge มัน dodge มัน dodge ได้มัน dodge ได้จะไปไหนเรารอก่อนโอ้โห วิ่งเลยครับวิ่งวิ่งวิ่งเอ้ยมันรอดว่ะเฮ้ยดวงยังแข็งนะเนี่ยนายเราดึงธงรอแล้วกันนะโอ้โหขี้เกียจตามไม่ทันเดี๋ยวรออาคามาโอ้โหอาคามามันไม่มาเล่นกับเราครับเราดึงธงรอเลยแล้วกันนะฮะจังหวะนี้อาคาน่าจะยังไม่ขึ้นมากำลังเล่นกับเพื่อนเราอยู่แล้ว Shanks กลับมาหรือเปล่าไอ้นั่นมันคือ Shanks ใช่ไหมเอากลับมาหาเหยื่อมันกลับมาให้เราเล่นต่อมาเลยมี Galaxy Impact แล้วลุกขึ้นมา dodge ไหม dodge perfect ด้วยวะไอ้นี่มัน perfect เก่งนักนักหืมเอาสักทีขอสักทีแล้วกันไม่ไหวแล้วนะโอ้โหมันจะเล่นลิ้นเกินไปแล้วมี free hit อีกจัดการ free hit ทีจัดการ free hit ทีไม่มี free hit เรียบร้อยครับผมตีธรรมดาครับค่อยๆนวดค่อยๆนวดค่อยๆตีไม่ค่อยแล้วเว้ยไม่ไหวแล้วนะเอ้า โอ้โหมันอมตะหลบนะผมบ้าจริงเชียวไม่ไหวแล้วนะ skill ไม่เข้าเลยฮะไม่น่าตัดสินใจพลาดเลยเราจะค่อยๆนวดไปแบบใจเย็นนะผมเราไม่ควรเล่นแบบนี้นะฮะไม่เป็นไรเราใช้ skill จนหมดแล้วนะผมเรานวดเลยฮะตีธรรมดาครับเก็บ stack ก่อนฮะขอปั๊ม stack ตอนนี้เลยฮะปั๊มกับน้องงูปั๊มผมว่าตีธรรมดากับน้องงูน่าจะชนะไวกว่านะผมฆ่าได้ไวกว่าคือใช้ skill แล้วคือ buff เราหายไงแม่งเอ้ยไม่น่าพลาดเลยมาไม่ไหวแล้วนะมาน้องงูจะเล่นช้ามันไม่เล่นแล้วมันไปแล้วครับผมข้างล่างครับข้างล่างต้องขัดด่วนๆบูโฮยไปทำไมมันไม่ไปข้างหน้า โอ้โหตกใจหมดโอ้โหบูโฮอยู่กับที่เฉยเลยต้องดีไวโดแทนนะผมก็จบไปที่เราสเกมสุดท้ายนะผมก็ฝากกดไลค์กันนิดนึงนะผมถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อไปก็สามารถกด subscribe ไว้ได้เลยนะผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับเจอกัน
すっかり驚いた。
จง subscribe